ครับคุณผู้ชมตาอ้วนชวนหิว มาดูนาใครก็ไม่รู้ เฮ้ย มาอีกแล้ว ก่อนขึ้นสะพานปราจีน ก่อนขึ้นสะพานตรงโตโยต้าปราจีน ร้านป้าแหม่มร้านป้าแหม่มปลาแดดเดียวโอ้โหมาดูมาดู มีอะไรมั้งโอ้ยจะหักไปเนี่ยพื้นโอ้ยตายตายตาย ตาอ้วนจะเดินหักไปเนี่ย โอ้โห
บอกว่าเดี๋ยวเจ้าหนี้มาตามค่าปลา
น่ากินว่ะป้า
นะ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ไหนจ้าน้ำปลาดุกค่ะ
ปลา ดุกนาหรือปลาดุกบ้านเนี่ย
ปลาดุกบ้านจ้า
ปลาดุกบ้านนะเออไม่โกหกเห็นไหมเนี่ย
ปลาดุกบ้าน
โลโอ้โหเนื้อเนียนเลยว่ะสวยว่ะแห้งกำลังดีนะป้าเนาะปลาแดดเดียวนะ
แดดเดียวจ้า
อันนี้ปลาอะไรโล200เนี่ย
ช่อนจ้า
ปลาช่อนเหรอปลาข้อปลาช่อนนะ
ใช่ปลาคอน้อย
ปลาข้อน้อยนะโอ
จ้าเขาเรียกปลาคอน้อย
้ แล้วอันนั้นปลาสลิดเหรอปลาถาด
อันนี้ปลาสลิด
ปลาสลิด
จ้าอันนี้ปลาดุก
ปลาดุกก็อันเดียวกันเนาะ
ใช่จ้า
อันนี้สลิด
อันนี้ปลาสวาย
อันนี้สวาย
ใช่
สวายนะโอ้
จ้าแล้วอันนี้ก็เป็นปลาซิว
เดี๋ยวดูนะ เฮ้ยปลาซิวอ่ะผมเข้าใจว่าเป็นปลากระตัก
ไม่จ้ากระตักจะเป็นปลาน้ำเค็ม
อันนี้ปลาสวายนะ
จ้า
ปลาสวาย
ปลาซิวจะเป็นปลาน้ำจืด
เฮ้ยปลาซิวปลาซิวแห้งเหรอปลาซิวตากแห้งอะนะ
ถ้าปลากระตักจะเป็นปลาน้ำเค็มใช่จ้า
ปลาซิวบ้านเราเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงกันเยอะนะป้าเนาะเขาเริ่มเลี้ยงกันแล้วเนาะเออเป็นอาชีพหนึ่งเลยนะที่เลี้ยงปลาซิวเนี่ยที่เกี่ยวกับ
จ้า ใช่จ้า
เอามาตากแห้งขายข้างทางนะเออเข้าใจ ดูนะอันนี้เป็นเนื้อปลาสวายแต่เหลืองๆอย่างนี้ครับป้าแหม่มบอกว่าเอาเรื่องเอาเลยอ้วนเลือกเอาเลย ดูนะครับนี่ดูนะครับ ขายก็อยู่ข้างทางเลยอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนมีอะไรบ้าง นี่ปลาแห้งปลาแห้งก็จะปลาลงควันนั่นแหละเอาเขาคงไปป้าคงแบ่งมาจากที่อื่นอันเนี้ยเนาะแต่เนี้ย ปลาถาดละ50ว่ะเฮ้ย อันนี้ถาดละ50เออน่ากินว่ะป้า
เดี๋ยวเจ้าหนี้มาตามบ้าน
นี่ มีแมงวันมีแมงวันแสดงว่าไม่มีสารเห็นไหม
ปลอดภัยไร้สารค่ะรับรองได้
ปลอดภัยนะปลอดภัยนะเอ อเอาไล่หน่อยไล่หน่อย
ปลอดภัยไร้สาร
ไล่หน่อยไล่หน่อย
จ้า
เออป้าบอกไม่ต้องกลัวเจ้าหนี้หรอกครับผมถ่ายให้มันเป็นการขายของ
อันนี้ค่ะ
เออป้าจะได้ดังๆเออถาดละ100อยากกินปลาดุกกับปลาสลิดอ่ะป้า
ดีค่ะร้อนๆใช่ ก็บอกว่าป้านี่เยอะป้าไม่อยากออกสื่อหรอก
ไม่เป็นไรหรอกแหม ขำๆช่วยกัน
ป้าขายทุกวันไหมคะ
แล้วป้าหั่นมะกรูดทำไมอ่ะ
ไม่ทุกวันค่ะ
ป้าหั่นมะกรูดทำไมอ่ะ
ก็ ใส่ดับกลิ่นจ้ะ
ขอใส่ดับกลิ่นปลาอ๋อ
เคล็ดลับเวลาใส่ถุงแล้วก็จะใส่มะกรูด
เข้าใจแล้ว อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจลูกเข้าใจแล้วครับโอ้ย
จ้า
โอ้ตาอ้วนเข้าใจแล้วดู
จ้า
ปลาสลิดนะครับ
ดูไข่ดิจุกๆเลย
ไข่นี่แน่นๆจุกๆเลยนะครับแต่ผมสนใจอันนี้ปลาสวายเนี่ยเออมันเนื้อมันเหลืองน่ากินดีว่ะ
จ้า
อันนั้นไข่ปลาอะไรอะป้า
เขาหลับอย่างนั้นน่ะ
ป้าอันนี้ไข่ปลาอะไรครับเนี่ย
ไข่ปลาสลิดจ้า
เหรอ
จ้า
เฮ้ยขายยังไงเนี่ย
จ้าไข่ปลาสลิดป้าไม่ได้ขาย
เอาไว้ใส่ปลานี่เหรอ
ใช่เอาไว้ยัดตัว
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้วโอเคเอา มาก็ป้าแหม่มเขาก็ขายอยู่ตรงเนี้ยผมแวะอยากจะซื้อปลาก็เลยมาถามอุดหนุนแกเอาเดี๋ยวตาอ้วนชวนหิวจะซื้อ
จ้า
เอาอะไรบ้างเอาปลาดุกนะปลาดุก
ถ้าเจ้าหนี้ถามบอกไม่รู้จักนะยายคนนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้
มันเกี่ยวกับเจ้าหนี้ดีไม่เกี่ยวกับเจ้าหนี้ดีแหมป้าก็พูดไป
เอาไป
ก็ป้านี้เยอะ
เฮ้ยอย่าคิดมาก
เอาปลาดุกถาดหนึ่ง
จ้า
เอาปลาดุกถาดหนึ่งป้าถาดนั้น 100นะ
ก็ป้านี้เยอะป้าก็เลยไม่ค่อยอยาก
ป้าขายของป้าไม่ต้องพูดถึงนี้ <laughs> จะได้รวยๆป้า
นี่เนาะจ้าจ้าสมพรปากจ้า
เอาปลาดุกถาดหนึ่ง แล้วก็เอาอะไรดีวะ
เอาปลาสลิดหรือปลาช่อนดีจ้า
เอารวมได้ไหม ปลาสลิด100ยังไงอะถาดละ 100ปลาสลิดครึ่งโลนะโอเคอะ
เอาปลาสลิดครึ่งโล
ได้ได้
แล้วมันจะมีไข่ด้วยใช่ไหม
มีจ้า
น่ากินน่าทานว่ะคุณผู้ชม นี่วันนี้เขาแพ็คนะเขาจะแพ็คกับกระดาษนะ นี่ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสุดยอด มาดูกันแพ็คนะมาดูป้าเขาแพ็ค หยิบใส่หยิบใส่เลยนะ
ไข่ไร้สารจ้า
ปลอดภัยไร้สารนะ เอา
อ้าว
ครึ่งโล
ครึ่งโลครึ่งขีดป้าเอาแค่100เดียว
โอเค โอเคขอบคุณมากครับป้า
อันนี้ปลาสวายนี่ป้าแถม
โอ้ขายของรวยๆ โอ้แถมให้อีกโอ้โหป้าขอบคุณมากๆโอ้โห สุดยอดเลยป้าขอบพระคุณมากๆครับขายร่ำรวยนะ
ใครผ่านทางนี้แวะอุดหนุนป้าได้นะ
ใครผ่านทางเนี้ยไม่ต้องเป็นเจ้าหนี้นะมาเป็นคนทุนซื้อ
วันนี้ไม่ต้องมานะบอก
ตอนนี้ไม่ต้องมาป้าเป็นคนซื้อป้ามาซื้อมาขายป้าพอ
วันนี้ไม่ต้องมานะ
เอาโอเคป้าขอบพระคุณมากป้าค้าขายรวยๆเดี๋ยวผมลงให้เนี่ยผมลงคลิปให้คนแถวนี้เขาเห็นป้าเขาก็แวะมาซื้อนั่นแหละ
อุดหนุนป้าเยอะๆ
นี่อยู่กลางอยู่ข้างคนาเลยนะอยู่ข้างคนาเลย นี่นะครับป้าแหม่มป้าแหม่ม ป้าแหม่มนะครับ ขายไปล้นไปกลัวจะนี่ครับไม่กลัวลูกค้าโอเค จัดไปขอบคุณมากครับป้าขอบคุณครับ